เจ้ากระต่ายน้อยกับก้อนเมฆนุ่ม
ในโพรงเล็กๆ ใต้รากต้นโอ๊กใหญ่ ที่ซึ่งความมืดมิดของค่ำคืน ถูกปกคลุมด้วยแสงดาวระยิบระยับ มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่ง ชื่อ นวล นวลไม่ได้เหมือนกระต่ายตัวอื่นๆ ที่รีบหลับเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า นวลชอบที่จะนั่งเหม่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เฝ้าดูดวงจันทร์สีเงินที่ลอยนิ่งอยู่ท่ามกลางความเงียบสงบ ฉันสงสัยจังว่า ที่ไหนคือที่ที่นุ่มที่สุดในโลกกันนะ นวลคิดพลางยื่นจมูกเล็กๆ ดมกลิ่นหอมของดอกไม้ป่าที่บานในยามค่ำคืน คืนนี้ นวลตัดสินใจออกผจญภัยเล็กๆ เพื่อค้นหาสถานที่ที่นุ่มที่สุด เริ่มแรก นวลลองนอนบนตะไคร่น้ำสีเขียวเข้มที่ปกคลุมก้อนหิน มันเย็นและอ่อนนุ่ม ราวกับพรมกำมะหยี่ แต่ยังไม่นุ่มพอ นวลบ่นเบาๆ จากนั้นนวลกระโดดไปยังกองใบไม้แห้งที่ส่งเสียงกรอบแกรบทุกครั้งที่ขยับ มันอบอุ่นและส่งกลิ่นเหมือนดิน แต่ยังไม่นุ่มเหมือนที่ฉันฝันถึง นวลกระซิบ นวลจึงมองขึ้นไปบนท้องฟ้าอีกครั้ง ดวงตาของเธอจับจ้องไปที่ก้อนเมฆสีขาวนวลที่ลอยอยู่สูงลิบ ก้อนเมฆนั้นดูเบาราวกับขนนก และนุ่มฟูราวกับปุยนุ่น นั่นแหละ ที่นั่นต้องเป็นที่ที่นุ่มที่สุดแน่ ๆ เลย นวลพูดด้วยความตื่นเต้น นวลนั่งลงใต้ต้นโอ๊กใหญ่ หายใจเข้าลึกๆ แล้วเริ่มจินตนาการถึงก้อนเมฆก้อนนั้น เธอหลับตาลง และในความฝัน เธอรู้สึกว่า ขนปุยของเธอกำลังลอยขึ้นอย่างช้าๆ เธอค่อยๆลอยสูงขึ้นเรื่อยๆ ผ่านยอดไม้ ผ่านสายลมที่พัดเอื่อยๆ จนในที่สุด เธอก็แตะถึงก้อนเมฆ ก้อนเมฆนั้นนุ่มกว่าทุกสิ่งที่นวลเคยสัมผัส มันโอบล้อมเธอไว้ราวกับผ้าห่มที่ทำจากความฝัน นวลจมดิ่งลงไปเล็กน้อย สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นและสงบเงียบ เธอเอนตัวลง ขยับหูเล็กน้อย เพื่อให้อยู่ในท่าที่สบายที่สุด และสูดกลิ่นหอมอ่อนๆของเมฆ ซึ่งเป็นกลิ่นคล้ายกับดอกไม้แรกแย้มกับแสงจันทร์ บนก้อนเมฆนุ่มฟู นวลรู้สึกปลอดภัยและผ่อนคลาย ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องค้นหาอีกต่อไปแล้ว เพราะเธอได้พบที่ที่นุ่มที่สุดในโลก ซึ่งก็คือ อ้อมกอดแห่งความฝัน ของเธอเอง นวลหลับตาลงอีกครั้ง พร้อมกับรอยยิ้มเล็กๆ ขณะที่ดวงจันทร์ส่องแสงอ่อนโยนลงมาเป็นเพื่อนเธอตลอดคืน